ทุกคนหนูจะรีบเล่านะ เพราะว่าหนูอยู่ด้านนอกก็คือแบบเรื่องมันมีอยู่ว่า คือวันเนี้ยหนูไป หนูเจอเรื่องที่เสียใจมา แล้วแบบหนูอยู่等一下直播呢你在这坐着แล้วแบบหนูอ่ะก็แบบเดินจตุจักรอยู่ แล้วแบบ แล้วตอนนั้นหนูเสียใจอยู่ แล้วหนูก็แบบ เดินเจอร้านขายกบค่ะ แล้วก็ แล้วหนูก็แบบตอนนั้นหนูเสียใจมากเลย แล้วหนูก็แบบรู้สึกต้องการของฮิวใจอะ่ะ แล้วหนูก็เลยซื้อกบมาแบบแม่หนูไม่รู้ แล้วหนูก็แบบโทรไปบอกแม่แม่รู้สึกยังไงบ้างคะ แบบรู้สึกแบบต้องการรางวัลปลอบใจหนูก็เลยแบบซื้อกบมา เพราะว่าแบบตอนนั้นหนูเสียใจมาก แล้วหนูต้องการแบบอะไรฮิวใจอ่ะ หนูก็เลยแบบซื้อกบมา แล้วมันแพงมากทุกคน แบบไม่มีตังค์แล้วค่ะ มามาขอตังค์หน่อย ขอตังค์หน่อย
ฟ้า เอ่ยถามสัญญาหัวใจ ว่ายัง รักกันอยู่ไหม คนดี หยุดลมหายใจ เพื่อรอตรงนี้ เพราะใจฉันมี แต่เธอผู้เดียว